สวัสดีครับ ครับผมอยู่กับเรานะครับจากบริษัท iSac Engineering จำกัดนะครับ ผมพัชรพลนะครับ
แก้วไอแซคค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนก็จะมาแนะนำในส่วนของตัว ระบบตู้สาขา IP PBX นะครับ เป็น ตู้สาขามาใหม่นะครับผม นะครับถูกต้องไหมครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าในส่วนของตู้สาขาเนี่ย ทำอะไรได้บ้างเหมาะกับธุรกิจประมาณไหน แล้วก็จะมีในเรื่องของการสาธิตการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม
ใช่ค่ะ
ตู้รุ่นนี้เป็นตู้ ของอะไรครับ
ก็ตู้สาขารุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้ของ Yeastar นะคะ จะเป็นรุ่น 4S412 นะคะ ก็ตู้สาขารุ่นนี้นะคะ ย่อยๆเนี่ย เบอร์ของเขานี่จะมาประมาณเท่าไหร่นะคะคุณฟิล์ม
ครับก็สำหรับตู้สาขารุ่นนี้นะครับผมก็จะ เหมาะเหมือนออกแบบมาดีไซน์มาสำหรับธุรกิจที่เป็นสตาร์ทอัพหรือว่าเป็นธุรกิจขนาดเล็กนะครับ
อืม
แล้วก็ เขาดีไซน์มาให้เนี่ยก็คือเหมาะกับสำหรับการใช้ที่สมมติว่าลูกค้าเนี่ยต้องการใช้แบบอนาล็อก นะครับผม
อืมดีเลยค่ะ
ใช่เหมาะสำหรับการใช้อนาล็อกโดยที่ จะให้ default มาเนี่ยครับผม standard ที่ติดมากับตู้เนี่ยก็คือ
สี่
8 อนาล็อก
แปดอนาล็อกอ๋อ
สามารถ regis เป็น 10 ได้นะครับผมก็คือ4 10 ทางนะครับผม
40 ทั้ง อืม
โดยที่เรายังไม่ต้องเพิ่มในส่วนของ option เสริมนะครับ
อืม
แต่ว่าเราก็สามารถเพิ่มได้
อืมดีเลยทีเดียว
ถูกไหมครับ ใช่
อันนี้ของก็คือทางคุณฟิล์มเนี่ยก็คือเป็นเชื่อมต่อกับเครื่องอนาล็อกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยว เราจะพาไปดูในส่วนของการเชื่อมต่อเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ให้ดูในส่วนของตัว ตู้สาขานะครับว่ามีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม
ตู้สาขา
โอเค สักครู่นะครับ ครับก็สำหรับตัวตู้สาขานะครับผมก็จะเป็น รุ่นนี้เลยนะครับS412 นะครับจะเป็นรุ่นที่ทาง Yeastar นะครับนำออกมาจำหน่ายนะครับผม ก็จะเป็นสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการใช้ ตู้สาขาหรือว่าเป็นโทรศัพท์อนาล็อกนะครับ ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือว่าเป็นไร้สายแบบนี้นะครับผมก็สามารถใช้งานได้
อืม
โดยที่อย่างที่ผมได้กล่าวไปในเบื้องต้นนะครับว่า default ที่ทางตู้สาขาเขาแถมมาให้ก็จะเป็นในเรื่องของ สายในนะครับผมที่เป็นแบบอนาล็อก นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพอร์ต เห็นไหมครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ สายในแบบอนาล็อกนะครับ เขาก็จะให้มาอยู่ที่ทั้งหมด 8 พอร์ตนะครับ ก็คือพอร์ตที่ 1 ถึงพอร์ตที่ 8 เนี่ย เราสามารถเสียบใช้งานเข้ากับตัวโทรศัพท์อนาล็อกที่เป็น analog phone อย่างเงี้ยได้เลยนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องซื้อการ์ดหรือว่า option เสริมพวก gateway อะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับ หรือถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการใช้เต็ม max ของตู้สาขานะครับ ที่สามารถใช้ analog phone เนี่ยได้ 12 เบอร์ภายในนะครับ เราก็เพียงแค่ ซื้อในส่วนของการ์ดนะครับผม
การ์ด อืม
ที่เป็นเหมือน option เสริมของเขา ที่ว่าเป็นการ์ด S2
S2
SO ครับผมการ์ด SO เพิ่มจำนวน
ขอโทษ
2 การ์ดก็สามารถใช้งานได้ หรือถ้าสมมติว่าลูกค้านะครับผมในเรื่องของการใช้งานสายนอกนะครับ ที่เป็นอาจจะเป็นในเรื่องของเบอร์ ไว้สำหรับให้ลูกค้าติดต่อนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นแบบ SIP trunk นะครับผมที่เป็นแบบVoIP นะครับที่ขอจากผู้ให้บริการมาผ่านอินเทอร์เน็ต หรือ จะเป็นแบบสายอนาล็อก ทองแดง ที่เป็นหัว RJ9 นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ฟังไหมครับ
SIP trunk นี่เข้ามาให้เท่าไหร่ให้8ใช่ไหมคะ ถ้าเราใส่การ์ดเพิ่มเข้าไป
SIP trunk เหรอครับ
ใช่ค่ะ
หมายถึงในส่วนของ
เบอร์ภายนอก
เบอร์ภายนอกจะได้อยู่แค่ 4 ครับผมจะ max อยู่แค่ 4 อันนี้คือตาม
อืม
Data Sheet นะครับผมที่เขาให้มาก็คือจะ max อยู่ที่ 4 แต่ถ้าในส่วนของ
อืม
สาย ภายนอกที่เป็นอนาล็อกนะครับผม จะ max อยู่ที่ 4 เหมือนกัน
สี่
ก็คือสามารถใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ขันน็อตนะครับผม จะให้ดู โอเค ก็เนี่ยผมอย่างที่ผมได้ชี้แจงไปในเบื้องต้นนะครับว่า default เนี่ยจะให้มาแค่ 8 ซึ่งถ้าสมมติว่าเราอยากใช้ในส่วนของ extension ที่เป็น analog เพิ่มเนี่ย สามารถเพิ่มได้อีก 4 เบอร์ภายใน
อืม
เราก็ใส่ในส่วนของการ์ด S2 นะครับผมเข้าไปได้ 2 การ์ด ในส่วนของการ์ดสีแดงนะครับผมจะเป็นการ์ด O2 ก็คือเป็นการ์ด ไว้ใช้สำหรับในเรื่องของสายนอกที่เป็น analog เพื่อไว้ในส่วนของการ แปลงสัญญาณนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้ในส่วนของตัว ตู้สาขานะครับผม แล้ว ตู้สาขานี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับ ที่แบบว่าสามารถนำมาใช้กับแบบว่าเป็น built-in เป็นอนาล็อกมาแล้วเนี่ย ความพิเศษของเขาคือยังไงบ้างครับ
ในส่วนของการใช้งานใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
ถ้าในส่วนของการใช้งานของเขาเนี่ยใน คุณสมบัติพิเศษของเขาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการบันทึกเบอร์ แล้วก็ในเรื่องของการบันทึกเสียงด้วย แล้วก็จะมีตอบรับด้วยนะคะ เห็น มาคร่าวๆค่ะ
ก็ ง่ายๆครับผมว่า ตู้สาขารุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นมีความสามารถที่ว่ารวบรวมทั้ง
ทุก option เลยนะ
ใช่รวบรวมในเรื่องของระบบการใช้งานที่เป็นแบบ Analog Phone แล้วก็ VoIP นะครับผม คือง่ายๆก็คือเขาเป็นตู้ IPPBX แต่ว่า built in ในส่วนของตัว Analog มาให้ โดยที่เราไม่ต้องซื้อในส่วนของ Gateway เพื่อมาแปลงสัญญาณเข้าอีกทีหนึ่งนะครับผมก็มาในตัวเลย ข้อเด่นนะครับผมในส่วนของตัว ตู้สาขาตัวนี้ก็คือ เขาจะ built in ในส่วนของที่ว่าเป็นระบบ CDR ก็คือ Call Detail Record นะครับ มาให้เราสามารถดูในส่วนของรายการที่เป็นรายการโทรเข้าโทรออก Missed Call นะครับผมสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ เป็นปีๆเลย แล้วก็มีในส่วนของที่ว่าเป็นvoice record
Voice record ใช่ อันนั้นคือจุดเด่นเลย
ใช่ครับผม ใช่ มีมาให้ในตัวนะครับผมก็คือ built in มาในตัวเลยก็คือเป็น voice record เราสามารถ record ในส่วนของเวลาที่มีการสายนอกโทรเข้า หรือภายในโทรคุยกันเอง หรือว่าภายในโทรออกหาเบอร์ลูกค้านะครับผมก็สามารถบันทึกได้ เราสามารถ เข้าไปดูไปตรวจเช็ค หรือว่าประเมินการทำงานของพนักงานได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ voice logger นะครับผมก็ไว้สำหรับ record ในเรื่องของเสียง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ พื้นฐาน core feature พื้นฐานนะครับผมก็จะเป็นพวกการ transfer การ pick up การแบบว่าเป็นพวก ring group อะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็น core feature พื้นฐานที่ตู้ก็สามารถทำได้ แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบ IVR ก็คือระบบตอบรับอัตโนมัตินะครับผม
อืม
Interactive Voice นะครับผม Response ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาในเรื่องของการทดสอบ ในเรื่องของการ ต่อเป็น Analog Phone นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของเวลา ในส่วนของรายละเอียด ที่เป็นในเรื่องของการบันทึก ต้องไหมครับ โอเค ขออนุญาตนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองโทรกันเลยนะครับผม อันนี้ เครื่องนี้นะครับผมจะเซตเป็นเบอร์ 1001 ไว้ เราเซตไว้นะครับผมเราแค่เอาหัวเครื่องเนี่ย มา regis เข้ากับตัว มาเสียบเข้ากับตัว port หลังตู้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลย
อืมเชื่อมเหมือนอนาล็อกทั่วไปเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมเชื่อมแบบอนาล็อกทั่วไปเลย โดยที่เราแบบว่าไม่ต้องมา regis
อืม
เป็นเบอร์ภายในเหมือนโทรศัพท์ IP phone นะครับผม ประมาณนั้น
ค่อนข้างที่จะสะดวกเลย
ถูกต้องแล้วก็ถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านใดอยากใช้ในส่วนของโทรศัพท์ IP phone นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ โดยสามารถใช้งานได้อยู่ 8 เบอร์ภายในที่เป็นแบบว่า IP phone นะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ 1000 นะครับผมหรือว่าเบอร์ 1000 นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 1001 นะครับผม 1001เดี๋ยวให้คุณแก้วลองโทรมานะครับ 001 1001
สักครู่นะคะ1001นะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
อ๋อ โอเค ขออภัยครับ เสียบผิดช่องนะครับผม
<laughs> อันนี้เล่นมุกใช่ไหมคะ
ใช่เล่นมุกครับ อันนี้เสียบผิดช่อง เราตั้งค่าไว้ที่ช่อง 1 กับช่อง 2 นะครับผม
โอเค
ช่อง 9 กับช่อง 10 ก็มีเบอร์นะครับผมแต่ไม่ใช่เบอร์ 1000 กับ 1001
โอเคอันนี้จะเริ่ม test เลยนะคะ
ใช่ครับผม อันนี้โทรมาเบอร์ 1000 ครับ 1000 นี่นะครับผม อันนี้ก็จะโชว์นะครับ ว่าเป็นเบอร์ 1001 โทรเข้ามานะครับผม ก็จะมาติดนะครับ ซึ่งโทรศัพท์ที่เรานำมา test ก็จะเป็นของยี่ห้อ
ยี่ห้อลีด
ลิส นะครับผมของยี่ห้อลิสก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นรุ่นเป็นแบบไร้สายนะครับ
ค่ะ
รุ่น DP
2,000ใช่ค่ะรุ่น
2008 2800 นะครับ
DP 2800
อันนี้จะเป็นรุ่นอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นDT 1000ค่ะ1000
ครับ อันนี้ก็ถ้าสมมติว่าลูกค้าต้องการในส่วนของตัวโทรศัพท์อนาล็อกนะครับ
ค่ะ
แบบไร้สายหรือว่าแบบ ตั้งโต๊ะนะครับ
ตั้งโต๊ะ
ก็สามารถดูเป็น 2 รุ่นนี้ได้นะครับผมราคาย่อมเยานะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองโทรกันใหม่ครับ เดี๋ยวเราลองพูดแล้วจะให้ไปดูในส่วนของตัว CDR กัน
โอเค
โอเค เดี๋ยวโทรมาใหม่นะครับ
ขออนุญาตนะคะ
นี่นะครับ ก็จะมีสายเรียกเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะรับสายนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
test test
ครับผม สวัสดีครับ
ได้ยินชัดเจนเลยค่ะ
ครับ
โอเค
โอเคครับผม
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เสียงถือว่าชัดเจนเลยนะคะคุณฟิล์ม
ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของตัว Detail Record นะครับ Call Detail Record หรือว่า CDR นั่นเองนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโปรแกรมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมก็จะเป็นหน้าตาโปรแกรม นี่นะครับผม เมื่อเข้ามาที่หน้าตาโปรแกรมนะครับผมก็จะประมาณนี้อันนี้ก็เป็นการดูที่แบบง่ายนะครับผมเราก็มาที่ตัว CDR ตรงนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของรายการการโทรนะครับ ที่จะขึ้น จะมีในเรื่องของวันที่เวลานะครับ call จากไหนเบอร์ไหนไปที่เบอร์ไหนนะครับ call from call to นะครับผม แล้วก็ call duration พวกในเรื่องของระยะเวลาการโทรโทรกี่นาทีนะครับผม รับสายไหมหรือว่าไม่ได้รับสายนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ
การบันทึกเสียงใช่ไหม
การบันทึกเสียง
อืม
ใช่
อันนี้เราสามารถเปิดฟังในโปรแกรมได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมสามารถเปิดฟังในโปรแกรมได้เลย หรือว่าเราจะดาวน์โหลดลงมาก็ได้
โอ้
หรือว่าจะฟัง ที่หัวเครื่องก็ได้เหมือนกันครับผม จะดาวน์โหลดก็ได้ หรือว่าอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การลบก็ได้นะครับผม สามารถทำได้ เราสามารถตั้งค่า หรือถ้าสมมติว่าเราอยากรู้ว่าสถานะสายในสายนอก ใช้งานได้ไหมนะครับผมเราก็สามารถเข้ามาดูในส่วนของตัว dashboard ตรงนี้ก็ได้นะครับ ในเรื่องของการแสดง status สถานะต่างๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่เปิดใช้งานอยู่นะครับ
อืม
พร้อม ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความพร้อมนะครับผม หรือ อย่างเช่นเราสามารถดูได้ว่า concurrent call นะครับผมที่เขาให้มาเนี่ยเราใช้งานอยู่เนี่ย พอไหม ใช้งานอยู่ กี่ concurrent นะครับผมก็สามารถดูจากตรงนี้ได้เหมือนกันเลย อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานการดู status ต่างๆนะครับ ก็จะใช้งานง่าย
ถือว่าเช็คได้ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ครับผม ก็ อีกอย่างนะครับ ตัวนี้สำหรับตัว Linkus ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับที่ลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการใช้เป็นแบบ สมาร์ทโฟนเป็นการลงแอปพลิเคชัน Linkus ของทางตัวตู้สาขา Yeastar นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน อยู่ภายในวงเนี่ยก็คือ ใช้งานฟรี
โอ้
เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับผมใช้งานฟรี แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้านะครับอยู่ข้างนอก อันนี้ก็จะมีในเรื่องของ license เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็สามารถโทรเข้ามาที่บริษัทก็ได้นะครับ สมมติว่า อยากเวลาอยู่ข้างนอกแล้วอยากโทรเข้ามาที่บริษัท ไม่อยากโทรแบบผ่านเบอร์มือถือ อยากโทรแบบเป็นเบอร์เหมือนเบอร์เสมือนเบอร์ภายในด้วยกันเองเนี่ยก็สามารถโทรได้เหมือนกัน
ใช้เป็น license ต่อเบอร์เหรอคะ
ใช่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ license อีก option หนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแล้วก็ต้องการก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลย
อืม
อันนี้เขาก็จะมีฟังก์ชันหลากหลายนะครับ ให้เราเลือกใช้เลือกอัปโหลดนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีในส่วนของ hotel ฟังก์ชันของโรงแรมเราสามารถเปิด license ในส่วนของฟังก์ชันเสริมได้นะครับ พวก billing การเก็บค่าใช้จ่ายในเรื่องของการคิดค่าบริการ นะครับ ก็มีเหมือนกัน
โอ้มาครบเลย
ใช่ ถูกต้องครับผม เราก็จะเป็นในเรื่องของการ gen license อีกทีหนึ่งเพื่อ Active นะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวตู้สาขาที่เรานำมารีวิวนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวตู้สาขา นะครับ เดี๋ยวอาจจะมารีวิว การใช้งาน ต่างหากอีก แบบว่าแต่ละจุดแต่ละจุดเป็นยังไง การใช้งานเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมารีวิวภาพรวมก่อน อันนี้ก็คือเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย แล้วก็มารีวิวให้กับทางท่านผู้ชมเนี่ยดูก่อนว่ามันเป็นยังไงเหมาะกับการใช้งานยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ เพิ่งแกะกล่องเมื่อกี้เลย
ถูกต้อง โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวให้ทางคุณแก้วสรุปดีกว่าเนาะว่า ตู้สาขาเนี่ยเรา เหมาะกับการใช้งานยังไงสามารถ
โอเค
ลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ
โอเค ก็ในส่วนของลูกค้านะคะที่จะใช้ตู้สาขารุ่นนี้นะคะก็ส่วนมากก็จะเหมาะสมนะคะกับลูกค้าที่ทำธุรกิจเล็กนะคะแล้วก็เป็นเริ่มต้นเป็นสตาร์ทอัพนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้า ต้องการ ขนาดเบอร์ที่เล็กๆที่ไม่ได้ใช้เยอะ คือตู้สาขารุ่นนี้ตอบโจทย์ค่ะ ถ้า ลูกค้ามีข้อมูลตรงไหนสงสัยนะคะเดี๋ยว แก้วกับฟิล์มนะคะจะมาอธิบายฟังหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะไปให้คำตอบคุณลูกค้าค่ะ
โอเคได้ครับผมก็ อย่างที่คุณแก้วแจ้งนะครับผมว่าถ้าสมมติว่ามีข้อสงสัยตรงไหนหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม
ค่ะ
ได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัท iSight Engineering นะคะโทร 024549233 นะคะ presale ทุกท่านนะคะยินดีให้บริการลูกค้าค่ะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าอยาก เห็นตัวในตัว Product หรือว่าอยากทดลองใช้นี่สามารถทำไงได้บ้างครับผม
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะมาดูตัวสินค้านะคะ ลูกค้าก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ isacซีคอนบางแคนะคะโซนชั้น 3 โซน IT ห้อง IT 37 นะคะ ก็ถ้าลูกค้าจะเดินทางมาจาก MRT นะคะ ก็ลงที่MRT เขตภาษีเจริญนะคะ
สถานีภาษีเจริญใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ภาษีเจริญค่ะโทษที
อยู่ชั้นไหนครับ
ของทางสาขาเราก็อยู่ที่ชั้น 3 นะคะ
ชั้น3โซน
โซน IT ห้อง IT 37 ค่ะ
ม
หรือี
ระบบไหนบ้างครับที่แบบว่าเอาไว้ให้ลูกค้าถ้าสมมติว่าลูกค้าเข้ามาเนี่ยอยากจะเข้ามาทดลองใช้มีระบบใหม่มากนอกจากในส่วนของตัวระบบตัวนี้ครับ
ก็ของเราก็มีหลายระบบเลยค่ะ มีทั้งไร้สาย มีทั้ง IP Analog ครบถ้วนเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะมาเยี่ยมชมวันนี้ก็สามารถโทรสอบถามเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ หรือว่าก็สามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยค่ะ เพราะว่าทางเรายินดีให้บริการค่ะ
ใช่ครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการในส่วนของ การติดตั้งตู้ระบบตู้สาขาโทรศัพท์นะครับผมกับการที่ว่าเริ่มออฟฟิศใหม่แล้วไม่รู้ว่าจะวางแผนยังไงการใช้งานยังไงนะครับผมของเราก็มีหลากหลาย นะครับระบบให้ท่านเลือกใช้ก็ให้ตามความเหมาะสมนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบไร้สายหรือว่าแบบ ในเรื่องของการเดินสายนะครับเราก็มีแนะนำ
ก็ทางเราก็มี การออกแบบให้ลูกค้าด้วยนะคะ ว่าวางระบบแบบไหนที่เหมาะสมกับทางคุณลูกค้าด้วยค่ะ
โอเคได้ครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราสองคนนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้พบกันโอกาสหน้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ